ไม่สามารถ แต่เราก็สามารถที่จะ นะครับลดหย่อนเงินทอนของในประวัติของพระนิมนต์พระสัตว์ได้ด้วย ครับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่ ไม่แนะนำว่าให้ท่านอำเภอต่างๆนั้นนะครับออก ใบอนุญาตบัตรรวมทั้งอำเภอเพราะท่านจะใช้ประโยชน์ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลย
ขอขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับที่เราเคยได้ออกเกณฑ์ปฏิบัติแต่มีเจ้าตัวแผ่นดินนะนะ แล้วเราก็เอาตรงนี้นะครับมีนะครับที่ผ่านๆมานั้นก็คือผ่านมาจากอำเภอเพราะฉะนั้นพ่ออย่ามาพูดว่าใช้ไม่ได้ ใช้ อนุธนบัตรนี้ใช้หย่อนภาษีอะไรไม่ได้ แต่ใช้ประดับผลงานของทางคณะสงฆ์ โดยคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยยอมรับว่า ท่านมีผลงาน สามารถแลกประวัติได้ เพราะหลวงพ่อไม่ผ่านมาจากอำเภอเพราะเจ้าคณะอำเภอไม่ส่งมา เมื่ออำเภอไม่ส่งมาจังหวัดก็ไม่เห็นก็ไม่รู้แล้วจะมาบอกว่าจังหวัดออกแล้ว ใช้ไม่ได้ไม่ใช่พ่อจะพูดอย่างนี้ผมก็พูดอย่างนี้นะวันก็พูดให้ท่านเข้าใจนะครับ สิ่งใดก็ตามนะ ที่ ออกจากสำนักงานเจ้าคณะจังหวัด ที่เป็นงานของคณะสงฆ์ สามารถใช้แทนผลงานของตัวเองได้ในการขอพระครูเพราะอะไรครับ เพราะบางของร่วมกับเจ้าคณะอำเภอทำโน่นทำนี่ทำไมจึงผลงานจึงผ่านเรา ใช่ไหมครับนี่ตัวเองออกมาแท้ ใช่ไหมครับมันก็ต้องผ่านเพราะฉะนั้นพ่อนะพ่ออำเภอ บอกท่านด้วยว่า เออ อำเภอไม่ส่งมาเพราะฉะนั้น ท่านของจังหวัดครับ ร่วมได้ครับได้ครับนะ
คือคือไม่ให้เป็นเกณฑ์ของจังหวัดนะครับ เราต้องพยายามตรงกันนะที่เกณฑ์ที่เขาตั้งมา เพื่อการให้ผลนะครับจากทางสมาคม และสาธารณสงเคราะห์ ครับก็เช่นเดียวกันครับไม่ต่ำแสนบาทก็เป็นเกณฑ์ของทางสมาคมตั้งเป็นเกณฑ์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เกณฑ์ของจังหวัดถ้าท่านไม่ผ่านมาปั๊บหมายเนี่ยในประวัติที่ท่านขอได้ผ่านสิบห้าอำเภอเนี่ยต้องไปแก้ไขที่ระดับภาค ถ้าประวัติไม่ถูกต้องบางบางรูปนะ ขาดคุณสมบัติโน่นนี่ต่างๆที่ เขาก็อยากจะช่วยแหละก็ไปไปไปแก้ไขเพิ่มเติมที่ระดับภาค เพราะฉะนั้นขอให้เราทุกท่านทราบตรงกันว่า ครับ การศึกษาส่งการให้การศึกษา นะครับสาธารณสงเคราะห์เนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท สาธารณสงเคราะห์ครับที่เราทำการไปอยู่ทุกเดือนทุกเดือนหรือถ้าจะทำระดับอำเภอก็ใช้ได้ครับ ระบบ